น้องนทจ๋าจ๋าน้องนทมาจากเชียงใหม่
ค่ะ เชียงใหม่เจ้า
เชียงใหม่เจ้าเลยทำไมอยู่ดีมาสมัครเดอะสตาร์เหรอ
ค่ะ เพราะว่าเป็นความใฝ่ ใฝ่ฝัน
ไฟฝัน
<laughs> ความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กแล้วค่ะว่า คือรักแล้วก็ชอบในเสียงดนตรีอย่างเงี้ยอยากเป็นนักร้องตั้งแต่เด็กแล้วแล้วก็
อืม
เวลาได้ร้องเพลงอะค่ะรู้สึกมีความสุขแล้วก็รู้สึก มีความสุขยิ่งกว่าเวลาคนดูมีความสุขกับเราไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมาเวที The Star อย่างเงี้ยก็มีคนดูมากขึ้นที่จะมีความสุขกับเราไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อายุหนูเท่าไหร่นะลูก
สิบแปดเจ็ดวันค่ะ
สิบแปดเจ็ดวัน
ค่ะ
แล้วเรียนตอนนี้เรียนอยู่มหก
อยู่มหกค่ะ
ก็ต้องหยุดสอบไปก่อน
ก็พักไว้ก่อนนะคะตามฝันก่อนค่ะ
พักไว้ก่อน ตามฝันครั้งแรกเลยหนูที่จะเป็นคนที่ character แตกต่างบางคนจะมีปัญหาชีวิตมาค่อนข้างเยอะแต่หนูนี่จะเป็นคนที่แบบสดใสร่าเริง ดูชีวิตทุกอย่างมีความสุขไปหมดิ
ช วๆค่ะก็สบายๆอะค่ะก็
เป็นคนชิว
เรื่อยๆไปไม่ไม่อะไรมากมายค่ะ
ๆครั้งแรกที่มาประเออมาประกวด รู้สึกไหมคะว่าเอ๊ะตัวเองเป็นผู้หญิง ไม่น่าจะเข้า
อ๋อก็รู้ตั้งแต่เด็กแล้วค่ะว่าตัวเองเป็นผู้หญิงค่ะแต่ก็ <laughs> ไม่
หมายถึงว่า
อ๋อ
จะกัดพี่ว่าพี่เป็นผู้ชายแต่พี่ยังคิดว่าเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยป่ะ อย่าเอออย่าเออไอเนี้ยแหละเออของจริง ไอเนี้ยแหละเออของจริงอ่ะรู้สึกรู้สึกไงบ้างที่ก็เอาเอาเปลี่ยนคำถามครอบครัวสนับสนุนหนูไหมลูกในการมาสมัครเดอะสตาร์ครั้งนี้
อ๋อก็คุณพ่อคุณแม่เขาก็ชอบร้องเพลงเหมือนกันค่ะแต่ว่าพอดี เสียงเขาอาจจะไม่ดีเท่าไหร่เวลาร้องเพลงก็ไม่ค่อยมีคนอยากฟังเขาก็เลยเหมือนกับว่าเอาความฝันเขามาใส่ในตัวโน้ตแทนอย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้วฝึก
แล้วก็แล้วก็สนับสนุนมาตลอดค่ะ
จำเลยฝึกมานานไหมคะ
ก็นนก็ร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะแต่ก็ถ้าเริ่มเรียนนี่ก็ประมาณ สิบขวบประมาณนี้มั้งคะประมาณ
สิบขวบ
ค่ะ
อ๋อสิบขวบก็เรียนเรียนเรียนมาเองแล้ว
ค่ะแต่ก็เรียนแบบงูปลาปลาไม่ได้ซีเรียสอะไรอะค่ะเรียนเพราะเพื่อความสนุกอะค่ะ
แล้วคิดว่าตัวเองอะไรคือจุดเด่นทำให้คุณได้เข้ามาหนึ่งในแปดเนี่ย
นั่นสิคะ <laughs> ก็ความที่ไม่เหมือนคนอื่นแปลกๆมั้งคะไม่ค่อยปกติเท่าไหร่เออเออวันที่มดดำว่าเมื่อกี้
เอาอย่างงี้คนอยากจะฟังเขาบอกว่าจิ๋วแต่แจ๋วอันนี้แหละคือจิ๋วแต่แจ๋วตัวเล็กจริงเป็นเด็กจริงแต่ฟังเสียงอะนิดนึงลูก
ได้ชิดเพียงลมหายใจ แค่ได้ใช้เวลาร่วมกัน แค่เพียงเท่านั้น แต่มันเกินห้ามใจ ที่ค้างในความรู้สึก ว่าลึกๆเธอคิดยังไง รักเธอเท่าไร แต่ไม่ยอมพูดกัน ค่ะ
โอ้โห เนี่ยแหละเสียงคล้ายๆเป็นแนวแนวแนวลุลาอะไรเงี้ยรู้ป่ะ
ก็เสียงเล็กๆฟังแล้วสบายหูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหมจะเป็นแนวลุลาอะไรเงี้ย อาฝากถึงที่กำลังจะเกิดขึ้นวันเสาร์นี้ค่ะลูก
ก็ฝากคอนเสิร์ตเปิดตัวของพวกเราด้วยนะคะทั้งแปดคนค่ะพวกเราก็ จะมาเป็นตัวเองทั้งหมดเลยค่ะทั้งแปดคนถ้าอยากรู้ว่าพวกเราเป็นยังไงก็ต้องติดตามดูวันเสาร์นี้สามทุ่มครึ่งค่ะที่มูนซาหรือไม่ก็ดูที่เอ่อ
ติดตามกัน ชมอร์ไนทีวี
โมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ
ค่ะ